สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนอีกแล้วนะจ้า กลับมาคลิปนี้ Rotjana เช่นเคยนะจ้า ช่อง YouTube Rotjana Saengthong นะจ้า เมื่อนี้ก็บ่มีหยังก็สิมา พาขี่จักรยานชมเมืองทิวทัศน์นะจ้าเด้อ ก็สิเป็นประมาณนี้ ก็สิประมาณนี้นะจ้าเด้อให้พี่น้อง เมื่อนี้ขี่จักรยานจ้า อากาศดีหลาย ขี่จักรยานชมเมือง ผู้ใดสิว่าบ้าก็ว่าบ้าแล้วจ้าเอ้ยถ่ายคลิปอยู่ผู้เดียวเด็ดจ้าถ่ายวิดีโออยู่ผู้เดียว วิวทิวทัศน์เมืองนอกเด้อจ้าก็สิประมาณนี้ ผู้ใดสิว่าบ้าก็ว่าแล้วบ้าจ้าแต่ก็เป็นวิวเมืองนอกเป็นจังซี่ละจ้ามื้อนี้ กำลังปั่นจักรยานไปหม้องเฮ็ดงานจ้า มื้อนี้เข้าเที่ยง เป็นงานช่วงเที่ยงจ้าเข้าเที่ยง เลิกบ่าย 3บ่าย 4จ้าเลิก เป็นงานเกี่ยวกับเลี้ยง คนแก่ แบบว่าเขาบ่สามารถช่วยตัวเองได้นะจ้าเฮาก็ต้องไปช่วยเขาตามบ้าน เพราะว่าพวกนี้ยังบ่ทันต้องการที่จะไปอยู่บ้านพักคนชราจ้ะ เขาแค่อยากอยู่บ้านเขาก็จ้าง เฮาไปดูแลเด้อจ้ะ ก็สิเป็นประมาณนี้ วิวทิวทัศน์งามดีตะนายจ้าพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งเอาโลดโอ้ยอากาศดีหลาย ก็สิเป็นประมาณนี้ละจ้า ผู้ใดสิว่าบ้าแล้วก็สิว่าบ้าก็ว่าเด้อจ้า นี่ละคลิปเลี้ยวๆบ่มีหยังจ้าขี่ปั่นจักรยานไปเฮ็ดงานใกล้สิฮอดแล้วจ้าบ่ไกล อยู่พุ่นละจักหน่อยนี่ นี่ทางไป นะจ้ะ นี่ละวิว บ่มีหยังบรรยากาศงามๆจ้า ทิวทัศน์ เมืองนอก ประมาณนี้ คลิปเลี้ยวๆนะจ๊ะพี่น้องบ่มีหยัง ผู้ใดสิว่าบ้าก็ว่าบ้าเด้อจ้ะ บ่มีไผเฮ็ดคือหนูดอกเด้อไทยพี่น้องเออ ฝรั่งก็เบิ่งเออฮะแล้วแต่สิเบิ่งเอาวะ ก็สิประมาณนี้จ้ะสคริปต์ ใกล้สิฮอดแล้วจ้าที่ข้ามสะพานตรงนี้ไปก็สิถึงแล้วจ้า ใกล้สิฮอดแล้ว ละก็เป็นทิวทัศน์เมืองนอก ถ่ายให้เบิ่งบ้านผู้บ้านคนเด้อจ้า ก็สิประมาณนี้ โอ้ย วิวงามพี่น้อง วิวงาม นี่ฮอดบันไดแล้วจ้า ฮอดไอ้สะพาน ก็สิเป็นประมาณนี้ละจ้า บ้านเขาเจ้า บ้านเราก็สิอยู่ฝั่งหนึ่ง นี่ก็สิเป็นทาง นี่ก็สิเป็นสะพานขึ้นไปทางใหญ่นะจ้า สะพานขึ้นไปทางใหญ่ มื้อนี้ก็จะเป็นคลิปประมาณนี้จ้า คลิปประมาณรีวิวให้เบิ่งการไปทำงาน มื้อนี้ขี่จักรยานจ้า อากาศดีหลาย คลิปนี้จังใดก็อย่าลืมฝากติดตามไอ้ช่อง Rotjana Saengthong นะจ้า เป็นพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษละรจนา คลิปนี้ก็บ่มีหยัง มารีวิวให้เบิ่งคือจ้า ชีวิตเรียวๆ ใน Norway บ่มีปรุงแต่ง นี่กำลังสิไปทำงานจ้า ก็ได้เวลาแล้ว ใกล้สิเที่ยงจ้า อยู่ Norway ก็สิประมาณ เวลาประมาณนี้ก็สิประมาณเที่ยงเด้อจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อจ้า มารีวิวให้เบิ่งอากาศบรรยากาศดีๆ คลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ฝากติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหนูด้วยเด้อจ้า คลิปนี้มีส่ำนี้ ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย